อ่าสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายเชคนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการแนะนำ plugin BlockOwn นะครับผมคล้ายๆกับ Protect แต่ว่าเป็น plugin ที่มีคุณสมบัติอาจจะดีกว่านิดนึงนะครับผมว่าเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ Item Protect นะครับ แค่เรา set config ลงไปตรงนี้นะครับผม ของ plugin BlockOwn นะครับ ตรงบรรทัด Auto Protect Everything นะครับ ก็จะ protect ทุกอย่างนะครับสำหรับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น auto protect chest ก็คือกล่องสมกล่องไอเทมนั่นเองหรือกล่องสมบัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็น item frame อันนี้ก็จะเป็น only left click ก็คือคลิกขวานะครับ ตอนนี้คือ enable protection หลักนะครับ แล้วก็จะมีการระบุด้วยนะครับว่าบล็อกนี้เป็นของใครนะครับผม นี่ อ่า อ่ะตัวนี้ผมก็เปิดสองหน้าจอนะครับสำหรับคลิปนี้ โดยตัวนี้จะชื่อว่า Xneratic นะครับ โดย Xneratic ตัวนี้จะเป็นการใส่ โอ พี ไว้นะครับ เพราะเนื่องจากว่า ปลั๊กอินที่ผมทดสอบแต่ละคลิปนั้นผมจะไม่ใส่ permission นะ เพราะขี้เกียจเซตนั่นเองนะครับผม สำหรับ permission ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์หลักไว้ให้เข้าไปดูกันนะครับ จริงๆมันมีคำสั่งด้วยนะครับผม แต่ว่าผมจะ test เป็นแบบว่า auto เลย เป็น auto protect นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มเติมถ้ามีคนสนใจนะครับ สำหรับเรื่องการใช้คำสั่ง อ่ะเราจะ test วางบล็อกนะครับผม อ่า จะวาง chest ด้วย เดี๋ยววาง chest ให้ดู วาง item frame อีกอันนึง วางนี่ก็ได้นี่วาง item frame test วางบล็อกนะครับ อ่า เมื่อเราวางนะครับ พวก this วางพวก item frame ก็จะมีข้อความขึ้นว่า this is เอ้ย this item frame will be protected เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาตีดิ โอ้ ไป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 ทดสอบ โอเคนะครับ เออ สักครู่นะครับ เคลียร์ซอมบี้ก่อน เดี๋ยวมันมาตบจำแรงผมนะครับ นี่มา มาตัวนึงละ อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งดิ เออ เอาตายหาแล้วครับผม ขอวางบล็อกให้สูงขึ้นนิดนึงนะครับผม สักครู่นะครับ ว้าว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  เราก็จะผมก็จะ ที พี ผมก็จะ ที พี ตัวละครลูนาติกมาใหม่นะครับผม เอ้ย เอ็กลูนาติก อ่ะ ตัวละครผมตัวสำรองก็กลับมาแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมา test ตี item กันเลยนะครับผม โดยเริ่มแรกเราจะตีกับบล็อกที่ X Lunatic วางไว้นะครับอ่ะเมื่อตีมันได้ขึ้นข้อความนะครับ แล้วก็จะไม่หายไปด้วย item อ่า นี่นะครับผม นี่ นี่ นี่นะครับผม นี่ครับผม ก็จะมีข้อความขึ้นนะครับ นี่ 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 ตีไม่เข้านะครับ นี่ นี่ครับ ก็ปลั๊กอินนี้ก็คุณสมบัติก็จะ เอ่อ คล้ายกับ Pro Protection Stone นะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องวาง Block Protect นะครับ เอ่อ สำหรับถ้า แอดมินท่านไหนเอาไปใช้แล้วไม่ต้องการกำหนด permission ก็ไม่ต้องนี่นะครับผม นี่ เอ้ย ต้องการกำหนด permission นะครับ พูดผิด ก็นี่นะครับ ให้ปรับตรงนี้เป็น true อันนี้ก็จะเมื่อเจ้าของวางบล็อกลงไป ให้ต้อง ถ้าเจ้าของ เออ ถ้าเจ้าของบล็อกวางบล็อก ถ้าเรากำหนดเป็น true มันก็ต้องถามหา permission อันนี้เจ้าของบล็อกใช้คำสั่ง ใครไม่รู้ใช้คำสั่ง น่าจะนะครับ อันนี้ protect and private command อันนี้ก็เพื่อนใช้คำสั่ง owner mode toggle ใช้คำ owner mode toggle คือถ้าเป็นต้องการใช้ permission ถ้าเอาแค่วางบล็อกก็ตรงนี้นะครับผม นี่กับการใช้คำสั่งให้เป็น true พอสองตัว อ่ะ อันนี้เป็น Forge English ผมไม่ชัวร์ว่าเป็นภาษาหรือเปล่านะครับผม ผมยังไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่ายังผมยังไม่เจอที่แปลภาษาเลย ผมยังไม่เจอที่เป็นแปลเป็นภาษาไทยนะครับผม ยังไม่เจอ อ่า แล้วก็มีการต่อฐานข้อมูลได้นะครับผม นี่นะครับ ต่อขึ้นมาก็จะได้เป็น บล็อกนี้นะครับ นี่เจ้าของบล็อกก็จะมีบอกหมดนะครับ อ่า นี่นะครับผม นี่นี่นี่ อ่าแล้วครับผม ก็ เอ่อ เอาเป็นว่าจบการ เอ่อ แนะนำปลั๊กอิน Block Owner นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย